เป้ยปานวาดแชร์โมเมนต์ซึ้ง พี่โปรดน้องปาลิน อบอุ่นใจในวันที่อ่อนแอ บีบหัวใจคนเป็นแม่สุดๆ หลังจากที่นักแสดงสาวเป้ยปานวาดออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ถึงอาการป่วยของลูกสาว น้องปาลินวัยห้าขวบ ซึ่งตรวจพบว่าเป็นต่อมอะดีนอยด์และต่อมทอนซิลโต โดยต้องเตรียมตัวเข้ารับการผ่าตัดด่วน ตามที่เสนอข่าวไปแล้ว ล่าสุดสาวเป้ยแชร์โมเมนต์สุดประทับใจของพี่โปรดลูกชายคนโตขณะเตรียมตัวส่งน้องปาลิน เข้าห้องผ่าตัดและนั่งรอจนน้องสาวออกจากห้องผ่าตัด โดยระบุข้อความว่าสิ่งที่เป้ยได้เห็นจากการป่วยของน้องปาลินในครั้งนี้ คือความรักของพี่โปรดที่มีให้กับน้อง พี่โปรดใส่ใจคอยสังเกตคอยช่วยคอยเล่นตลกไม่ให้น้องกลัวเวลาที่เจาะเลือด ตั้งใจมานอนเป็นเพื่อนตื่นเองตั้งแต่ตี สี่จุดสามศูนย์ ส่งน้องปาลินเข้าห้องผ่าตัด เฝ้ารอน้องอยู่หน้าห้องไม่ยอมไปไหนรอให้น้องออกจากห้องผ่าตัดเสร็จจนออกมาจากห้อง ทั้งกอดทั้งปลอบ ให้น้องกินยาเมื่อคืนน้องร้องเจ็บทั้งคืน พี่โปรดก็คอยตื่นมองน้องว่าเป็นอย่างไรบ้าง ขอบคุณพี่โปรดในช่วงเวลาที่แม่อ่อนแอที่สุด ลูกกลับทำหน้าที่พี่ชายได้ดีที่สุด แม่ดีใจและอบอุ่นใจมากๆเลยครับ ท่ามกลางแฟนๆ ที่เข้ามาชื่นชมในความน่ารักของพี่ชายและน้องสาวกันอย่างมากมาย